สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เรามารีวิวรถนะครับ Vespa Sprint ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Sprint นะครับตัวปี 2025 เป็น Sprint TECH นะครับ 150cc ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Sprint สีบรอนซ์นะครับของเขาเนี่ยก็จะมีสีดำด้านมาอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะมาเป็นสีบรอนซ์ตัดเขียวแล้วก็ดำด้านตัดเขียวนะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ ในส่วนของสีดำด้าน ตอนนี้เราเอามารีวิวให้ดูเป็นสีบรอนซ์นะ ตอนนี้ได้มาสีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ TECH เนี่ยตัวใหม่ที่ ต่างกับตัว สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับช่อง YouTube นะครับของ Dome Vespa แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถใหม่สักคันหนึ่งแล้วก็แต่งรถด้วยทักมาได้ที่ Line นะครับ at sign Dome Vespa ได้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราได้จากด้านบนไปก่อนเลยมาเราด้านไล่จากด้านหน้าไปก่อนนะครับ ด้านหน้า ตัวด้านบน กระจกยังเป็นเหมือน สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ ตัวประกับสวิตช์แฮนด์นะครับ มือเบรกนะ เดี๋ยวเราจะมีจุดต่างนะ มือเบรกฝั่งขวา มือเบรกเนี่ยก้านมือเบรกจะไม่เหมือนเดิมและขนาดของก้านมือเบรกไม่เหมือนเดิม แล้วก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ย Sprint TECH เนี่ยก็จะมีเป็นดิสเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแม่ปั๊มทั้งสองลูกเลยซ้ายขวานะครับด้านบน เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวคิ้วบังลมนะครับทำมาเป็นสีเขียวด้านๆนะ นี่สีเขียวด้านๆนะครับ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับอ่าแล้วก็ไล่เป็นบรอนซ์เขียวไปนะ ส่วนไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็น แอล อี ดี ซ้ายขวาเลยนะ นี่เป็น แอล อี ดี ซ้ายขวานะครับ อ่าตัวยางให้มาเหมือนเดิมนะครับ เป็นยาง Maxxis นะ แล้วก็มีตัวล้อที่เป็นตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีดำนะส่วนมาดูฝั่งซ้ายบ้าง ฝั่งซ้ายตัวโช้คก็จะเป็นสปริงเขียว นะ แล้วก็ฝาครอบโช้คดำ ตัวหน้าก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนเดิม นี่เรามาดูรายละเอียดด้านในด้านบนนะครับ มาทีนี้เรามาถึงตัวด้านบนแล้ว ตัวด้านบนก็จะเป็นในส่วนของตัวเรื่องของหน้าจอ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยสวยงาม ฝั่งขวาตัวประกับสวิตช์แฮนด์ก็จะเป็นสามรูนะ ก็จะมีตัว off run นะครับ ตัวตัดสตาร์ทสีแดงตัวนี้ แล้วก็ตัวโหมดนะครับ ก็สามารถเลื่อนฟังก์ชันได้ นี่ก็จะมีบอก เฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ เนี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ ก็จะมีบอกหมดเลย อ่ากี่กิโลเมตรน้ำมันจะหมดนะครับ แล้วก็มาไล่ไปเลขไมล์รวมนี่นะครับ ก็จะมีครบเลยฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ในเราปรับตัวตัวโหมดนะครับ ตรงกลางนี้นะ แล้วก็ตัว A ตัวนี้นะก็จะปรับหน้าจอตรงนี้ได้ ส่วนตัว ปุ่มสตาร์ทมันก็จะมีทั้งซ้ายและขวา ถ้าเราดันขวาคือสตาร์ทรถ อ่านะครับด้านขวาคือสตาร์ทรถถ้าเราดันไปทางซ้าย คำว่าโหมดก็จะเป็นฟังก์ชันตรงล่างตัวนี้ นะครับ มีต้องเชื่อมต่อกับมือถือได้นะตัวนี้นะครับนี่มีฟังเพลงมีโทรศัพท์ มี Navigator นะครับแล้วก็มีตั้งค่านะเมนูตั้งค่าตัวนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะ เรากดเข้าไปปึ๊บนะครับก็จะมีภาษา นะครับ นี่มีปรับนาฬิกาปรับเวลานะครับหน่วยวัด การจับคู่นะครับข้อมูลของมือถือ นี่แล้วก็มีไฟหน้าจอนะครับเราสามารถปรับได้ นะฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าจอประกับสวิตช์แฮนด์ซ้ายเหมือนเดิมนะครับมีไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะ นี่ทีนี้เรามาดูด้านล่างลงมา ตัวนี้ เราจะไม่ใช้เป็นกุญแจแล้วจะเป็นรีโมทนะครับรีโมทหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะเหมือนกับ จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่วาล์วตัวใหม่ นะก็จะมีรีโมทส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวเม็ดชิปนะครับในกรณีถ้าเราทำรีโมทตัวนี้หายเราสามารถเอาเม็ดชิปเนี่ยมาแตะตรงรูป Wi-Fi ตัวนี้ได้ นี่นะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้นะปุ่มเปิดเบาะเหมือนเดิมนะครับเกะหน้ากดเข้าไปนะครับเหมือนเดิม ก็จะมีที่เปิดเบาะสำรองมี ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตได้นะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ที่ผมเจอนะก็จะเป็นไฟ นี่พอเวลาเราดับรถจะมีไฟส่อง ที่พื้นวางเท้า ซ้ายขวาเลยนะ นี่เดี๋ยวเรามาลื้อวิจัยกันนะครับในอนาคตกันอีกทีนึงว่าแกะออกมาแล้วด้านในจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็คือถือว่าพื้นวางเท้าเราก็สว่างขึ้นนะเวลาตอนกลางคืนเนี่ยพอเราดับรถเสร็จปุ๊บพื้นวางเท้าสว่างเลย เห็นไหมโอ้โหสวยงามพื้นวางเท้าเหมือนเดิมปิดแบตเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็มาดูตรงฝั่ง ด้านหลังบ้างนะครับแข้งสายพานก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับสีบรอนซ์นะครับโช้คหลังเดี่ยวนะครับแล้วก็มีตัว ดิสเบรกหลังเพิ่มเข้ามานี่ นะครับที่เราแต่งรถกันไปหลายๆคันนะสมัยก่อนเราก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะแปลงดิสหลังนะครับแต่ผมไม่ได้ทำแทบไม่ได้ทำเลยแต่ตัวนี้ Sprint TECH ตัวนี้ก็มาใหม่แล้วก็จะมีดิสหลังมาในตัวเราสามารถแต่งเพิ่มเข้าไปได้แล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะแต่งก็มาเลย ผมว่าใส่ด้วงหรือปักข้างตัวหนึ่งนี่หล่อเลยนะครับแล้วก็ใส่เปลี่ยนจานด้วยนะ นี่บางคนท้ายนะครับก็จะมีทับทิมเหมือนเดิมนี่ก็เหมือนกับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายเหมือนเดิม ฝั่งท่อ นะครับ เรามาดูฝั่งขวารถนะครับ ก็จะมีนี่ท่อเหมือนเดิมนะครับมีระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์แถบตรงนี้เข้ามา ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสีบรอนซ์ตัดเขียวแล้วก็สีดำตัดเขียวนะ ตัวเบาะด้วย นี่ตัวเบาะก็จะเป็นหนังดำเดินด้ายสีเขียว นี่นะ อ่าถือว่าให้มาใน รถเนี่ยสำหรับตัว Sprint TECH เนี่ยก็ถือว่า ผมว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีดิสเบรกหลังเพิ่มเข้ามาเทคโนโลยีตรงหน้าจอนะตรงนี้ผมว่าโอเคแหละมันดู ผมว่าดูดีเลยด้วยซ้ำนะครับดูมีอะไรมากขึ้นนะลูกเล่นนะก็จะเหมือนกับตัวเก่าที่มันเป็น Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบตัว ที เอฟ ที นะถ้าใครจำได้ก็จะมีสีน้ำตาล กับสีดำด้านนะตอนนั้นที่ออกมาที่เป็นน้ำตาลกับดำด้านจอก็จะคล้ายๆประมาณนี้แต่ฟังก์ชันตัวนี้ผมว่า เยอะกว่าแล้วก็สวยกว่าในส่วนของหน้าจอนะนะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้เข้ามานี่ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ราคารถนะก็จะอยู่ที่แสนห้าหมื่นแปดพันนิดๆนะครับแล้วก็ตัวสีดำด้านก็จะแพงกว่าพันหนึ่งเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถ Sprint TECH นะครับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือถือว่ามาใหม่ล่าสุดแล้วที่จริงผมอยากจะได้สีดำด้านมารีวิวด้วยเหมือนกันนะแต่ได้รถมาแค่คันเดียวก็รีวิวสีนี้ตัวนี้ไปก่อนเพราะเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ตัวสีรถเท่านั้นเอง นะลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะอยากจะได้รถ ทักมาได้เลยนะครับที่ เพจนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับหรือว่าเพจผม Dome Vespa Channel หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็เป็น Line แอดนะครับ Dome Vespa นะครับก็จะเป็น Line Official นะครับก็จะตอบได้รวดเร็วหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราก็จะ เป็นการปั้นรถแล้วนะครับเพราะว่าเราได้รถคันนี้มาแล้วก็เดี๋ยวมีลูกค้าจะจัดแต่งจัดทรงนะครับคันต่อไปในงบประมาณ สามหมื่น นิดๆเป็นสีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานที่ออกมาสำหรับการแต่งรถ ตัวใหม่คันนี้เนี่ยจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ